ทักครัช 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 ทัก ทัก ทักครัช เงียบเลยนะ
คะ
เฮ้ยเธอ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
ไม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำงาน
อืมต้องงานอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเขินดิ เฮ้ยเธอ
อืมอืมอืม ฮะ
รูปเราอ่ะ กดไลค์หน่อยดิ
รูป
เออ
กดไลค์
กดไลค์ เฮ้ยกดดิ กดยัง กดดิ กดยังอ่ะ กดดิ
อืมกด ไลค์แล้ว
กินข้าวยังอ่ะ หิวป่ะ เงียบ เฮ้ยเธอ
ฮะ
พอมีเพื่อนที่เล่นอินเทอร์เน็ตวันละ 2-3 ชั่วโมงทางด้านของ iPhone หรือว่า BB บ้างไหมอ่ะถ้าเกิดว่ามีนะบอกเราได้เลยเพราะว่าเรามีงานประชาสัมพันธ์ให้ได้ตังค์ 2-3,000 บาทต่ออาทิตย์ด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะมา ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์แล้วก็จังหวัดไว้เดี๋ยวเราจะมีคนติดต่อกลับไปเอง
มึงเป็นใครเนี่ย
ฉันขอโทษถ้าเกิดข้อความนี้รบกวน ทักครัช ทักครัช